แล้วก็เฮ้ยมันจะเสียหรือเปล่าวะแต่เอ้ยเขาบอกว่าดีแต่ผมเราก็ดีแล้วไม่เป็นไรถ้าเสียแล้วก็กลับไปใช้มันใหม่อะไรเงี้ยพอเราไปกัดสีผมทำสีผม เฮ้ยมันโอเคอะแกดูความพริ้วดูความพริ้วของผม ราคาก็อยู่ที่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง AOMALITA นะคะ นี่ก็คือช่วงออมมาขอรีวิวนั่นเองนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่ออมรู้สึกว่าเราได้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรมาเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอะแก ซึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ออมจะมานำเสนอวันนี้นะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับเส้นผมนั่นเองนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องผมแห้ง ผมเสียหรือว่าชอบทำสีผมบ่อยๆ ก็จะมีปัญหาสุขภาพผมตามมาใช่ไหมคะโอเคค่ะ งั้นวันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะคะ จะทำให้ผมเพื่อนๆนะคะ ได้สวยแล้วก็เงางามเหมือนผมของออม งั้นเราไปดูพร้อมกันเลยจ้า งั้นเรามาเริ่มกับผลิตภัณฑ์ 2 ตัวแรกกันก่อนดีกว่านะคะ ซึ่งเชื่อว่าทุกคนนะต้องใช้กันแน่นอนนะคะ นั่นก็คือตัวแชมพูแล้วก็ conditioner นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวที่ออมใช้นะคะ เป็นของยี่ห้อ Kara Micellar Detox and Purify นั่นเองนะคะ ซึ่ง 2 ตัวนี้ไม่มีส่วนผสมของพาราเบน แล้วก็ราคาถูกอีกด้วยนะคะ หาซื้อง่ายมากเลยค่ะ ตามห้างสรรพสินค้า แต่ ก็ง่ายเพราะว่าซื้อที่บิ๊กซีนะคะค่ะ ซึ่ง 2 ตัวเนี้ยออมรู้สึกว่าออมชอบเพราะว่ามันมีกลิ่นหอมอ่อนๆ คือมันไม่ใช่กลิ่นแรงขนาดนั้น บางคนอาจจะชอบกลิ่นแรงนะคะแบบแต่ออมไม่ชอบกลิ่นแรงขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็จะมีตัวเนี้ยโอเคกลิ่นโอเคเลย แล้วก็นี่ค่ะตัว conditioner ตัว conditioner คือดีมาก เราเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบใช้ conditioner ที่แบบว่าใส่แล้วแบบหมักพอเราหมักเราล้างออกมันจะมันแบบโอ้โหมันเหมือนผมแบบเฮ้ยนี่สระผมแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยก็ตัวเนี้ยมันจะไม่นุ่มขนาดนั้นอะไรเงี้ยออมรู้สึกว่าตัวเนี้ยโอเคนะคะ ก็อย่างที่เห็นก็คือสภาพหนังศีรษะมันก็คือไม่ต้องแปลกใจนะคะ คือยังไม่ได้สระผมนะคะเราก็จะมาสระผมทดลองให้กับเพื่อนๆได้ดูกันวันนี้นั่นเองนะคะค่ะก็มาถึงตัวต่อไปนะคะ นั่นก็คือตัว Damage Remedy Treatment จากแบรนด์ AVEDA นั่นเองนะคะ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้จ้า ที่เราไม่มีมาให้ดูก็เพราะว่าเราใช้หมดไปแล้วแล้วคือก็คือโยนทิ้งเลยอะไม่ได้เก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะตัวนี้นะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องผมเสียเนี่ยก็คือเหมาะมากเลยค่ะ เพื่อนๆเคยมีปัญหาไหมคะแบบว่าสระผมอะไรเงี้ยเวลาทำสีผมอะสระผมแล้วจะแบบมันสากๆแล้วแบบมันเป่าแล้วมันแห้งยากอะไรเงี้ยตัวนี้มันดีมากนะคะ ใช้แค่ 2-5 นาทีอาทิตย์ละ 1 ครั้งเท่านั้นนะคะ เวลาเป่าผมก็จะแบบเฮ้ยมันดีมันนุ่ม เพราะมันมีส่วนผสมของโปรตีนคีนัวนะคะ ไปบำรุงเส้นผมของเราให้กลับมา มีสภาพที่แข็งแรงนั่นเองนะคะ ราคาก็อยู่ที่เท่าไหร่วะดูแป๊บ 1,665 บาท ถามว่าราคาแรงไหมคือแรงแต่ถ้าเทียบกับคุณภาพแล้วก็ประโยชน์ที่เพื่อนๆจะได้รับ บอกเลยว่าคุ้มค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปนะคะ ก็ขอเอาใจสาวผมแห้งหน่อยละกันนะคะ ที่จริงอ่ะผมเสียก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าผมแห้งนึกถึงอะไรคะก็ต้องเป็น oil ใช่ไหมล่ะคะค่ะแล้วก็มี oil มาแนะนำนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัว AVEDA Dry Remedy นั่นเองค่ะ ตัวนี้คือแบบโอ้โห ดีแบบดีมากจริงๆ คือมันมีช่วงหนึ่งเว้ยแล้วแบบทำสีผมบ่อยบ่อยมาก เหมือนว่าโคนขึ้นมาสักนิดหนึ่งเงี้ยเราก็ไปทำสีผมละอะไรเงี้ย พอทำบ่อยเข้าใช่ไหมคะ แล้วผมมันก็จะเป็นแบบไม้กวาดฟูๆ โอ้ my god เราก็เลยแบบได้มาลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูนะคะ เป็นตัว oil ตัวนี้เราใช้ทุกวันเลย ช่วงนั้นเราใช้แบบทุกวันนะคะ ใช้แค่2หยดแล้วก็ลูบไปที่ปลายผมขยำขยำแค่นี้ค่ะ มันก็จะแบบดูดซึมเข้าไปของมันเองนะคะ พอเราใช้ไปสักพักสัก 3-4 เดือนเนี้ย โคนมันก็ขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วก็เฮ้ยมันไม่ได้ผมมันไม่สวย เราก็เลยไปเลยจ้าเราทำผมค่ะ รอบนี้คือไปกัดสีผมเลย แล้วก็เฮ้ยมันจะเสียหรือเปล่าวะ แต่เอ้ยเขาบอกว่าดี แต่ผมเราก็ดีแล้ว ไม่เป็นไรถ้าเสียแล้วก็กลับไปใช้มันใหม่อะไรเงี้ย พอเราไปกัดสีผมทำสีผม เฮ้ยมันโอเคอะแก คือมันไม่ได้เสียมากขนาดนั้นอะไรเงี้ย มันก็อยู่แบบในสภาพที่เรารับได้ มันไม่ได้เป็นไม้กวาดแบบโอ้โหจ๋า ตัวนี้ค่ะเลิศจริงๆค่ะ จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,215 บาทนะคะ นี่ค่ะ คือขวดนี้มันใช้ได้นานมากนะคะ ก็เป็นอีกขวดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าคุ้มค่ากับการลงทุนนะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบเพิ่งจะออกมาใหม่ๆนะคะ ของแบรนด์ AVEDA นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ Nutriprenisse นะคะ Leave In Conditioner นั่นเองนะคะ นี่ตัวนี้คือแบบกลิ่นหอมมากนะคะ สรรพคุณของตัวนี้ก็คือจะช่วยแบบว่าปกป้องเส้นผมนะคะ จากรังสี UVA แล้วก็ UVB นะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นถึง 72 ชั่วโมงนะคะ ใครที่มีปัญหาผมแห้งตัวนี้ก็คือน่าจะชอบนะคะ ตัวนี้คือดีมาก มันมีส่วนผสมของน้ำมันมะพร้าวนะคะ เม็ดทับทิม แล้วก็มะม่วงนะคะ ตัวนี้ ดีดีมาก กลิ่นหอมมาก อยากจะให้ทุกคนได้ดมมากเลยว่ากลิ่นมันดีขนาดไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสระผมเราก็จะใช้ตัวนี้กันด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่ 1,350 บาทนะคะ ก็คือใช้หลังสระผมเสร็จนั่นเองนะคะ ฉีดประมาณ 3-4 จึกนะคะ แล้วก็ถูๆๆๆแล้วก็ลูบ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 นะคะ ก็คือจะทำให้ผมแล้วก็นุ่มแล้วก็หอมนั่นเองนะคะ ทุกคนอาจจะไม่เชื่อนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสระผมแล้วก็ใส่ให้ดูนะคะพอก่อนที่เราจะไปสระผมนะคะ เราก็จะหมักผมด้วย oil ก่อนนะคะ ก็ วิธีการใช้ก็จะหยดมาอย่างนี้ค่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยพอละหยดไปลูกเอ้ย ก็มาถูอย่างนี้ค่ะ ก็ลูบไปที่เส้นผม ลูบไปเลยค่ะ เห็นไหมว่าผมก็จะเงา ถ้าใครผมแบบยิ่งแห้งๆนะ โอ้โห จะรู้สึกฟินมากเลยอะแต่ตอนนี้คือผมสุขภาพดีแล้วก็ไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเท่าไหร่นะคะ โอเค เดี๋ยวออมไปสระผมแล้วก็เป่าผมแล้วก็ลองมาลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันนะคะ ค่ะเราก็สระผมกันเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่คือสภาพผมที่สระเสร็จแล้วแล้วก็เป่าแล้วนะคะ ดู อันนี้คือยังไม่แห้งดีด้วยนะคะ ดู <laughs> ก็เดี๋ยวให้ดูปลายผมนะคะ ผมมันก็คือมันไม่ได้แบบดูเงาขนาดนั้นนะคะ ก็ยังดูแบบแห้งๆ แต่ก็ไม่ได้ดูเสียมากอะไรเงี้ย ดูดิค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาออมเป่าผมเนี่ยออมจะเป่าแบบเป่าแบบเขย่าเป่าไปให้มันแห้งเลยทีเดียวแล้วค่อยมาหวีทีหลังอะไรเงี้ยค่ะ เพราะออมจะใส่ตัวบำรุงก่อนแล้วค่อยหวีทีเดียว มันจะทำให้แบบรู้สึกว่าหวีง่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ ตัวบำรุงกันดีกว่า วิธีการใช้นะคะก็จะฉีดมาที่ฝ่ามือนะคะ ประมาณ ชอบหอมประมาณ3สเปรย์นะคะ แล้วก็ลูบไป นี่ประมาณนี้ นี่ค่ะ เห็นไหมเฮ้ยมันก็ดูเงาขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ เห็นปะ โอ้ยชอบหอม ชื่นใจจริงๆเลย มาต่อกันอีกข้างหนึ่งบางคนบอกไม่เห็นจะต่างกันตรงไหนเลยนะคะ ไม่ใช่อะไรค่ะ กล้องไม่ชัด อมว่าหวีอ่ะมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะ ในการที่จะทำให้เส้นผมของเราอ่ะดูแบบดูดี นี่นะคะ มันก็จะแบบหวีไม่ยากเลยอุ้ยเห็นแค่นี้เอง หวีง่ายมาก โอ้โห เห็นไหม ดูความพริ้ว ดูความพริ้วของผม คือไม่ต้องหนีบผมเลยอะเอาจริง ไม่ต้องแบบใช้ความร้อน ไม่ต้องทำให้เส้นผมเสีย เราใช้แค่ผลิตภัณฑ์อะได้ทั้งบำรุงแล้วก็ได้ทั้งให้ผมแบบที่สวยงามด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดู ใกล้ๆ เห็นไหมมันก็ดูเงา ดูสุขภาพดีขึ้นมา มันมีความแตกต่างไหมทุกคน มันก็แตกต่างกันนิดนึงเนาะ เนาะ โอ้ยดูเงาดูสวยเลยเห็นปะ หอมด้วย <laughs> ชอบนะคะ ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ออมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็สำคัญนะเว้ยในการดูแลเส้นผมนั่นก็คือหวีนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ หวีที่ออมใช้นะคะ ก็จะเป็นหวีจากแบรนด์ AVEDA นะคะ ตัวนี้นะคะเขาเคลมมาว่าจะลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมนะคะ แล้วก็ลดไฟฟ้าสถิตนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถนวดหนังศีรษะได้ด้วยนะคะทำให้การไหลเวียนเลือดเหรอดีขึ้นนะคะ วิธีการนวดนะคะมันก็จะประมาณนี้ค่ะ นวดลงไปมันก็จะฟินๆอย่างนี้นะคะ ก็หวีลงมา ก็ตั้งแต่ใช้ตัวนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเราติดการใช้หวีมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้จากราคาที่ King Power นะคะ อยู่ที่ 1,065 บาทนะคะ แต่เอาไม่แน่ใจว่าข้างนอกเท่าไหร่ก็จะ 1,100 นิดๆนะคะ อันนี้ก็ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยอันใหญ่มันใหญ่ไปนะคะ แล้วก็มีอันเล็กขายด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็น mini powder brush นะคะ ขนาดก็ต่างกัน ประมาณนี้ค่ะ หวีได้เหมือนกัน อันเล็กราคาของ King Power จะอยู่ที่ 730 นะคะ แต่เราไม่แน่ใจว่าข้างนอกเท่าไหร่ ประมาณ 900 ประมาณเนี้ยค่ะ ค่ะ ก็ถ้าใครเนี่ยอยากแบบว่าหันมาดูแลเส้นผมนะคะ ก็นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ออมใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคมันดีนะคะ ก็ลองไปหาใช้กันดูนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องออมด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ออมด้วยนะคะ EP หน้านะคะ ออมจะมาทำอะไรนะคะ ก็รอติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย